ขอเชิญแฟนเข้ากลุ่มได้ปะ
เออเชิญดิ
ทุกคนชื่ออะไรหรอบอก Robux ด้วยนะอีควายอ
กูพลอยมี Robux สามแสน
กูบิวมี Robux เก้าแสน ผมมี Robux ห้าล้าน
แฟนกูมีโรเยอะสุดใครจะสู้แฟนกูได้บ้าง กูเลมี Robux สิบล้าน
กูพรีมิโร infinity
ตอแหล
มึงสิตอแหล
อ้วนดูไอ้พวกนี้ด่าเขาหน่อยอ้วนนนน
พวกมึงเลิกว่าแฟนกูได้ปะ
ไปเล่น obby สี่คนกัน
กูไม่เล่น
กูก็ไม่เล่นกับควายอย่างมึงเหมือนกัน
นั้นเราไปเล่น obby สองคนกันค่ะอ้วน
ค้าบก
คู่รักช้างแมมุมอทอไปได้สักทีรำคาญ
รอมันกลับมาก่อน
จะรอทำไมเอาเมาเรื่องมันดีกว่า
คือมึงว่าป้าแฟนอีทีโคตรแอบแบล
จริงอีกอย่างแต่งตัวอะไรก็ไม่รู้แอบเบามาก
ไม่ดูกลุ่มพวกเรามีแต่แบดแบด
แต่นี่มันก็ผ่านไปสองชั่วโมงแล้วนะพวกนั้นยังไม่กลับมาอีกเหรอ
ไปเล่นเก้าสิบเก้าคืนดี
เออ แบ่งหน้าที่กันนะ เราขอหาเหล็กแล้วก็หาอาหาร
เราขอตัดไม้แล้วก็สำรวจ
งั้นผมขอหาเด็ดแล้วก็หาของจำเป็น
Let go ครับพี่น้อง ได้ข้าวล่ะ
วงเล็บเปิดพวกมันยังไม่มาอีกรอว่าวงเล็บปิดอ้วนดูสิกาพวกนี้มาช้ามาก
ใช่ครับไอ้พวกนี้แพ้ยากเล่นเป็นชั่วโมง
Five hours have passed.
พวกเธอมาแล้วหรอฮะเล่นกันตั้งห้าชั่วโมงไม่สงสารเราบ้างหรอ
แฮมที่มึงเล่นตั้งเจ็ดชั่วโมงกูยังไม่ว่าเลย
อีพรีมมึงมาแช่ส่วนตัว
เอออีป้าผมขาว มีไร
ฉันจะสำออยว่าแกเอามาตบฉัดนางแล้วแกก็จะโดนไล่ออกจากกลุ่มระวังไว้เลยแอคำกริยาแกมันก็แค่นางชั้นต่ำที่หากินในกลุ่มไปวัน
โอ้ยอีแก่ตอแหละให้มันเนียนหนอสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยามึงหรือเปล่าที่นางชั้นต่ำอะอีคอวาเวนโยมึงหรือเปล่าที่สมควรจะต้องออกจากกลุ่มอะสมองกระทบกระเทือนหรือไงมึงนั่นแหละค่ะที่จะต้องออกจากกลุ่มมหาวิทยาลัยไม่ใช่กูเนาะอย่าเสรอ
กูอัดคลิปไว้แล้วมึงไม่รอดแน่
เอ้าเดี๋ยวก่อน กูก็อัดคลิปไว้เหมือนกันหกร้อยล้านเจ็ดสิบล้านหกล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นหกพันเจ็ดร้อยล้านเก้าแสนแปดหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบสอง สองสิบล้านสี่ล้านหกแสนสามหมื่นสามพันห้าร้อยสี่สิบหกล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยหกสิบห้า สี่สิบล้านสามล้านสองแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบห้าล้านห้าแสนหกหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบห้า ห้าล้านห้าแสนแปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เจ็ดสิบล้านเจ็ดล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพันหกร้อยห้าสิบห้าล้านสี่แสนห้าหมื่นสามพันสามร้อยสามสิบสองบาทสามบาทสี่สิบห้าน้อยกว่าหกน้อยกว่าแปดหมื่นแปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปดน้อยกว่าแปดพันเจ็ดร้อยแปดสิบเจ็ด
นี่อีเรเราพอแค่นี้เถอะเดียวจะทำกูซวยไปด้วย
ไม่ทันแล้วสมาเลิกอะไรตอนนี้ถ้ารู้สันดานมันแล้วไม่ไม่เลิกตั้งแต่ตอนนั้นเลยล่ะ
กูขอโทษให้อภัยกูได้ไหม
ที่ขอโทษเพราะว่ายอมรับหรือว่ากลัวเพื่อนไม่คบหรอ
จะทำการเปิด Robux ภายใน สาม สอง หนึ่ง อุ๊ยความลับแตกแล้วเหรอ อุ้มมากี่เดือนแล้วจ๊ะ
ทำไม Robux ของเราแล้วก็บิวเพิ่มขึ้นอ่ะ
เราแอบเติมให้อ่ะ
พรีมเราขอโทษเราขอ Robux ด้วยได้ไหม
ยังจะหน้าด้านมาขออีกเนาะ
แต่ฉันเป็นเพื่อนเธอเธอต้องให้ฉัน
ไม่สนิทนะ
คริสไรนักหนา ขอโทษอย่าไล่เราออกเลย ไม่
สันดานเหมือนกันทั้งผัวทั้งเมีย นี่พรีมมาแชทส่วนตัวหน่อย
เค
คู่นี้แปลก
มีอะไรเหรอ โอ้ย
คือฉันชอบแกมานานแล้วอะ จะเปิดใจให้ฉันไหม
อืมมม ก็ได้
พวกเราเป็นแฟนกันแล้วเด้อ
ๆ ดีใจด้วยเด้อครับ
จบแล้วนะคะ เรื่องนี้ออกแนวสาวยูริ